หมากล้อมไม่ได้มีแค่การสร้างบ้าน การโจมตีก็เป็นหนึ่งในอาวุธหลักของนักหมากล้อม แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักหมากล้อมหลายๆคนชอบมากที่สุดในหมากล้อมเลยนะครับ การโจมตีก็จะมีอยู่2แบบหลักๆ ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ทั้ง2แบบร่วมกันได้นะครับ เพื่อให้หมากของเราเนี่ยมันเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ แบบแรกนะครับก็คือการโจมตีฐาน ฐานคืออะไร ฐานคือพื้นที่ข้างกระดานที่กลุ่มหมากกลุ่มหนึ่งมีอยู่ อย่างเช่นไอ้ดำ2เม็ดเนี้ยมันก็จะมีฐานอยู่บริเวณนี้นะครับ ฐานก็เป็นที่ที่กลุ่มหมากสามารถใช้สร้างห้องได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่ามันต้องปิดแค่3ทางนะครับ หรือว่าถ้าเป็นมุมก็ปิดแค่2ทางครับ แต่ถ้าจะสร้างห้องตรงกลางกระดานเนี่ยต้องปิด4ทางนะครับ มันก็เลยสามารถสร้างห้องได้จากฐานได้ง่ายที่สุดนะครับ การที่ทำให้กลุ่มหมากของเขาไม่มีฐานเนี่ยมันก็ทำให้เขาต้องหนีออกไปสร้างห้องตรงกลางกระดาน เราก็จะสามารถไล่ตามโจมตีแล้วก็ค้ากำไรต่อได้นะครับ การโจมตีฐานที่พูดถึงเนี่ยไม่ได้มีแค่การทำลายฐานที่เขามีอยู่เดิมนะครับ อย่างเช่นไอ้กลุ่มนี้ก็มีฐานอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราปิดไม่ให้เขาสามารถขยายฐานเพิ่ม หรือว่าขู่ว่าจะทำลายฐานเขาต่อเนี่ยก็เป็นเม็ดโจมตีฐานเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเม็ดเตะเม็ดนี้ครับก็เป็นการโจมตีฐาน ถ้าเกิดเราเตะเนี่ยสมมุติเม็ดต่อไปเขาไม่สนใจเนี่ยเราก็สามารถที่จะเบียดเพื่อทำลายฐานเขาต่อได้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เบียดเนี่ยอนาคตเขาสามารถที่จะแปะแล้วก็ยืดลงทีนี้เขาก็รอดเลยนะครับ แบบที่2ก็จะเป็นการปิดล้อมนะครับ การปิดล้อมเนี่ยทำให้เขาหนีออกกลางกระดานยากขึ้นนะครับ อนาคตถ้าเขาออกนอกกลางกระดานไม่ได้เนี่ยเขาก็อาจจะต้องดิ้นรนเพื่อพยายามรอด ในการพยายามรอดของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเดินหมากเส้น1เส้น2ที่มันอาจจะขาดทุนอาจจะทำให้กำแพงของเราที่พยายามล้อมเขาอยู่เนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ช่วยเราสร้างบ้านไปในตัวด้วยนะครับ ตัวอย่างของการพยายามปิดล้อมนะครับก็คือเม็ดตาม้าเม็ดนี้นะครับถ้าดำอยากรอดดำก็ต้องแปะแล้วเข้าไปรอดในมุมนะครับแต่ในรูปนี้ดำก็รอดนะครับเพราะว่าฐานดำเนี่ยใหญ่พอครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้การปิดล้อมกับการโจมตีฐานเนี่ยควบคู่กันได้ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ ก็ในรูปนี้นะครับถ้าเกิดเราพยายามปิดล้อมเฉยๆนะครับไม่ว่าเม็ดไหนก็ตามนะครับผมสมมุติเป็นเม็ดตาม้าเม็ดนี้นะครับดำก็สามารถที่จะขยายฐานแล้วก็รอดได้เลยนะครับในกรณีแบบนี้การพยายามปิดล้อมไปเลยก็อาจจะไม่ค่อยได้ผลการโจมตีเท่าที่ควรนะครับเพราะงั้นในที่นี้นะครับเราก็ควรที่จะเตะก่อนนะครับเป็นการทำลายฐานของดำแล้วก็ขู่ว่าจะทำลายต่อด้วยนะครับปิดไม่ให้ดำเข้ามุมนะครับ ถ้าดำตั้งขึ้นทีนี้เราก็เดินเม็ดเดิมต่อได้นะครับสังเกตว่าตอนนี้ดำก็ไม่มีโอกาสแล้วนะครับที่จะ เข้าไปขยายฐานของตัวเองในมุมนะครับเพราะงั้นดำก็อาจจะต้องเดินหนีออกมานะครับทีนี้ขาวก็ตามโจมตีถ้าดำหนีอีกขาวก็ตามโจมตีอีกนะครับ ทีนี้ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าสิ่งที่ขาวได้จากการโจมตีก็คือเม็ดตาม้าเม็ดนี้นะครับช่วยสร้างบ้านบริเวณด้านล่างแล้วก็พื้นที่ด้านบน10กว่าแต้มนะครับขาวก็ไม่ได้ปิดเองนะครับแต่ขาวไล่ให้ดำเนี่ยมาช่วยขาวปิดนะครับก็เป็นกำไรของขาวในการโจมตีดำกลุ่มนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ขาวก็ยังได้เตะแล้วก็ปิดมุมเป็นในตัวด้วยนะครับ ก็การโจมตีที่ดีเนี่ยเราก็เป็นการไล่ให้เขามาช่วยเราสร้างบ้านนะครับถ้าเกิดเราไล่เขามาช่วยเราสร้างบ้านเนี่ยก็ นับว่าประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเกิดเราไล่เขาเข้าบ้านตัวเองให้เราบ้านแตกเองเนี่ยแบบนี้ไม่เรียกว่าการโจมตีนะครับมันไม่สำเร็จครับแบบนั้น อย่างหนึ่งที่สำคัญเวลาที่เราโจมตีเขาอยู่นะครับก็คืออย่าคิดเองเออเองครับก็คือเวลาที่เราโจมตีเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะคิดว่ากลุ่มหมากที่เรากำลังโจมตีอยู่เนี่ยมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรือว่ามันมีจุดอื่นที่สำคัญกว่าการที่เราไปคิดชัดเจนเลยว่ามั่นใจไปเลยว่าเขาต้องรับมือหมากที่เราโจมตีเขาอย่างแน่นอนเนี่ยมันไม่ได้ครับเพราะว่าเขาก็อาจจะไม่รับอาจจะทิ้งมือไปเดินที่อื่นก็ได้ถ้าเขารู้สึกว่าไอ้ที่เราโจมตีอ่ะมันไม่สำคัญมันไม่ใหญ่พอหรือว่าเขารู้สึกว่าเขารอดอยู่แล้วเขาก็จะไม่สนใจที่จะมารับมือหมากของเรานะครับ ก็อย่างเช่นสมมุติว่าขาวเดินต่อตรงนี้นะครับดำก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันก็รอดแล้วฉันก็ไม่สนใจแล้วฉันไปเดินที่อื่นดีกว่านะครับหรือว่าตั้งแต่ขาวพยายามปิดล้อมเม็ดนี้เลยดำก็อาจจะรู้สึกว่าเออฉันอยากเดินที่อื่นมากกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกถึงเธอซ้ำอีกทีฉันก็ไม่ตายหรอกอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดดำทิ้งมือเราก็ต้องคิดต่อด้วยนะครับว่าเราจะซ้ำยังไงหรือว่าเราจะเดินยังไงต่อนะครับต่อไปก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามี2จุดดาวนะครับแล้วเขาเข้ามาบุกตีมุมในฝั่งที่เรามีจุดดาวอยู่นะครับเราจะทำยังไงนะครับหรือว่ามีเม็ดหนีบอยู่ไกลๆก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นจุดดาวก็ได้ซึ่งสถานการณ์แบบนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์ที่พบได้บ่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เราเล่นป้อม3ดาวหรือว่าการที่เราไปสอบเลื่อนระดับฝีมือนะครับก็โดยทั่วไปนะครับขาวเนี่ยต้องตีในด้านที่กว้างกว่านะครับหรือว่าด้านที่ไม่มีจุดดาวอยู่นะครับในกรณีนี้ก็คือเม็ดนี้นะครับแต่ถ้าขาวทะลึ่งเข้ามาที่เม็ดนี้นะครับเราจะทำยังไงตอนนี้ครับขาวตีมุมดำนะครับจริงๆดำก็มีหลายโจเซกินะครับแต่ว่าเราจะมาเลือกโจเซกิยังไงให้เหมาะสมที่สุดกับสถานการณ์นี้นะครับที่เราจะโจมตีขาวให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็โจที่หลักๆหลายๆคนอาจจะรู้นะครับก็จะมีแปะหัวเตะหรือว่ารับธรรมดาหรือว่าหนีบนะครับก็เราจะมาดูทุกโจไปเลยนะครับก็เริ่มจากโจแรกนะครับโจแปะหัวนะครับรูปนี้ขาวก็จะเล่นง่ายๆเลยนะครับเล่นตามโจเลยนะครับก็เบียดขึ้นแล้วยืดออกขาวยืดดำยืดขาวสร้างปากเสือดำก็ต้องกลับมารับใช่ไหมครับไม่งั้นก็โดนตัดทีนี้ขาวก็เดินลอดก็สังเกตได้ว่าดำเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นอยู่แท้ๆนะครับตอนแรกมีเม็ดอยู่มากกว่าขาวนะครับมีอยู่2เม็ดขาวมีเม็ดเดียวนะครับแต่ว่าไปๆมาๆขาวกลับได้ลอดใหญ่บิ๊กเบิ้มแถมยังทำลายพื้นที่บริเวณด้านบนของดำเนี่ยจนหายหมดเกลี้ยงเลยนะครับรูปนี้ก็ไม่ค่อยดีสำหรับดำนะครับแล้วถ้ารับธรรมดาล่ะได้ไหมถ้ารับธรรมดานะครับขาวก็จะเล่นตามโจเซกิเลยนะครับไม่ว่าจะเลือกรูปไหนสมมติว่าเราอยากที่จะเอาข้างนอกนะครับขาวก็จะเล่นตามโจครับ รูปนี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายสำหรับขาวนะครับแถมขาวได้เซนเต้ด้วยนะครับทั้งที่ดำมีเม็ดอยู่ก่อนแล้ว2เม็ดนะครับก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับอ้าวแล้วถ้าหนีบได้ไหมอ้าวได้ครับเดี๋ยวจัดให้ก็ถ้าดำหนีบนะครับทีนี้ขาวก็อาจจะคิดว่าเม็ดนี้มันเบาแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บไปแล้วขาวก็เปลี่ยนไปเข้ามุมได้นะครับทีนี้มันก็ อาจจะง่ายไปสำหรับขาวนะครับทั้งๆที่ดำมีเม็ดอยู่มากกว่าขาวนะครับแต่ว่าขาวกลับได้เล่นโจเซกิธรรมดาชิลๆไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเลยรูปนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคนะครับสำหรับดำถ้าดำเลือกรูปอื่นขาวก็จะเล่นตามโจเหมือนเดิมนะครับก็อย่างเช่นรูปนี้นะครับขาวก็แค่เดินกระโดดก็รอดแล้วนะครับก็ไม่ได้สร้างความกดดันอะไรต่อขาวนะครับก็สังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าหลายๆรูปเนี่ยขาวก็จะเข้ามาสร้างฐานที่บริเวณมุมของดำนะครับเพราะงั้นรูปสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการขจัดฐานของขาวโดยการไม่ให้ขาวเข้ามาที่บริเวณมุมด้วยการเลือกรูปเตะนะครับ ถ้าเราเตะเนี่ยขาวก็จะตั้งขึ้นใช่ไหมครับแล้วเราก็กระโดดทีนี้ขาวก็ไม่สามารถที่จะยืดตามโจเซกิได้ครับเพราะว่ามันติดดำจุดดาวนะครับเพราะงั้นถ้าขาวจะยืดก็ยืดได้แค่2นะครับก็คือเม็ดนี้นะครับ แต่ว่าถ้ายืดเนี่ยดำก็อาจจะมีอยู่2วิธีนะครับก็คือการปิดล้อมหรือว่าทำลายฐานนะครับทำลายฐานก็เตะนะครับทแยงเข้าไปครับฐานข้างล่างของขาวก็หายหมดนะครับต้องหนีออกไปข้างนอกนะครับดำก็ใช้การพยายามปิดล้อมนะครับในการไล่ตามโจมตีนะครับอย่างเช่นเม็ดนี้นะครับก็สังเกตเลยนะครับว่าดำได้กำไรทั้ง2ฝั่งนะครับทั้งการปิดบ้านด้านบนแล้วก็การปิดมุมด้านล่างนะครับก็ขาวก็ยังไม่รอดก็ต้องดิ้นหนีต่อนะครับดำก็ยังสามารถค้ากำไรเพิ่มได้ก็เป็นรูปแบบที่ดำประสบความสำเร็จนะครับการโจมตีที่ถูกต้องนะครับคนโจมตีจะได้อยู่ทั้ง2ฝั่งของหมากนะครับก็เป็นคล้ายๆแซนด์วิชนะครับขาวก็จะอยู่ตรงกลางเป็นไส้นะครับส่วนดำก็จะได้เนื้อทั้งสองข้างนะครับก็จะกำไรนะครับก็ถือว่าเป็นการสังเกตง่ายๆนะครับว่าเราโจมตีถูกหรือเปล่านะครับแล้วก็เวลาโจมตีนะครับสิ่งที่อยากให้ระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือปัญหาของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยแผลตัดหรือว่าจุดที่เขาสามารถที่จะใช้ขู่ใช้สร้างห้องเพิ่มได้นะครับจากปัญหาของเรานะครับอย่างเช่นเม็ดประมาณอย่างนี้ครับมันก็มีปัญหาอยู่ก็คือว่าขาวสามารถที่จะผ่าเข้าไปตรงกลางได้นะครับเพราะงั้นเม็ดที่มีปัญหาก็ไม่แนะนำให้เดินนะครับเพราะงั้นตอนโจมตีนะครับเราก็เดินเป็นเชฟนะครับเดินเป็นเชฟมาตรฐานเลยครับไม่ว่าจะเป็นกระโดดเฉยๆหรือว่าตาม้าอะไรนี่ก็ได้หมดเลยนะครับขอแค่มันอย่ามีปัญหานะครับหรือว่าตาม้าใหญ่ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราอ่านแล้วมันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ก็ต้องอ่านหมากก่อนนะครับที่ผมกดเมื่อกี้มันอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับทุกคนก็ต้องลองไปอ่านหมากกันดูเองนะครับก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อในเรื่องของการโจมตีอีกนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเปิดเกมดีมีชัยไปกว่าครึ่งถ้าเกิดใครอยากพัฒนาฝีมือเรื่องของการเปิดเกมนะครับผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับมือใหม่ก็เข้าไปดูได้นะครับขอบคุณทุกคน